สวัสดีค่ะ พบกันนะคะ หมอเอ๋นะคะ วันนี้หมอเอ๋จะพาเพื่อนๆทุกคน มาตะลุยกินครัวซองกันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบครัวซองโดยเฉพาะเลย วันนี้หมอจะพาไป ชิมครัวซองกันเนาะ วันนี้หมอมาร้านแรกเลยชื่อร้านสายหวาน ซึ่งซอยของร้านสายหวานเนี่ยจะอยู่ตรง ประภาพรนิมิต
พรประภานิมิต
พรประภานิมิตโอ้ยพรประภานิมิตค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันแล้วกันนะไปกันเลย ร้านเปิด สิบโมงเช้านะคะ เหลืออีกสิบนาที เพราะตอนนี้เราเข้ามารอก่อน เดี๋ยวเราชมบรรยากาศในร้านก่อนเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ นี่เราก็ได้รับขนมเรียบร้อยแล้วเนาะ หน้าตาครัวซองก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราให้ดูนะ นะ ครัวซองก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้ อันนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าสวิตครัวซองนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เอ่อ ซอสเซจครัวซอง นะ เดี๋ยว เราตามไป ร้านหนึ่งนะว่า เป็นครัวซองร้านไหนอีกแต่ เราไปชมบรรยากาศอีกร้านหนึ่งเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ หน้าตาเงี้ยเดี๋ยวเราขอชิมก่อนเลยนะ ชิม อร่อย เนี่ยเป็นครัวซองซอสเซจ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกร้านหนึ่งเนาะ ตอนนี้ขอกินก่อน ไปเราไปกันเลยดีกว่า ถึงแล้วเนาะร้านครัวซองอีกร้านหนึ่งชื่อร้าน Folk and Flour นะคะ เป็น เอ่อครัวซองอีกสไตล์เพื่อนๆที่นิยมของฝรั่งอะนะคะ ก็คือสายฝอคนที่ชอบสายฝอเนี่ยให้มาที่นี่ได้เลย เพราะสังเกตเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบรรยากาศในร้านอีก เอ่อจะสังเกตว่าจะมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยที่กินร้านนี้ซึ่งมันเป็นร้านที่ชื่นชอบของหมอหมอจะมากินที่นี่ประจำซึ่งถ้าทุกคนได้เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ของหมอเนี่ยจะเห็นเลยว่าหมอเคยพามาที่ร้านนี้แล้ว วันนี้หมอเข้ามาพาเพื่อนมาชมอีกสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหมอจะพาเพื่อนๆไปทานอาหาร เพราะตอนนี้หมอยังไม่ได้ทานข้าวเลย ชิมร้านอาหารที่ติดริมทะเล บรรยากาศ หลักหมื่น เวอร์สุดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไป เราตามกันไปดูเนาะ ถึงแล้วนะคะ ร้านอาหารที่เราจะมากินกันที่เป็นร้านอาหารนั่งริมทะเลสบายๆ ชื่อว่าร้านบัวทองแอสบีชนะคะ เราเลี้ยวเข้าซอยนาเกลือ สิบแปด แล้วเราก็เอารถมาจอดไว้ข้างๆริมทางอะนะคะ แล้วก็เราก็ต้องเดินลงไปติดทะเล เดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะคะ
Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Gotta just be honest in my head.
ค่ะถึงแล้วนะ ร้านบัวทองที่ หมอจะพามาทานข้าวมื้อนี้กัน เอ่อยังไงเดี๋ยวหมอต้องขอตัวทานข้าวแล้วล่ะแต่ยังไงรบกวนให้เพื่อนๆช่วยอย่าลืมนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หมอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย